ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเล้งนะฮะวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมรถคันนี้กันครับนะคันนี้เป็น Toyota Altis รุ่น 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2018 นะครับนะคันนี้สีขาว ใสๆสวยๆเลยนะครับวันนี้ คันนี้นะครับปกติสีนี้จะเป็นสีที่หายากนะครับนานๆ ก็คือมีเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่ว่าจะไม่ค่อยบ่อยมากเท่าไหร่นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะหาง่ายนะคันนี้นะใครชอบสีขาวต้องไม่พลาดคันนี้กันนะฮะทะเบียนเลขมงคลด้วย 4932 เลขมงคลนะครับใครชอบเลขมงคลดูอยู่ก็จะรู้เลย นะครับโอเคจุดเด่นนะฮะรถคันนี้คืออะไรก็คือ 1 เรื่องสีนะสีหายาก 2 คันนี้เป็นรถของปลดระวางจากหน่วยงานนะต่างๆนะเป็นของบริษัทนะครับนะ ภัทรลิสซิ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะคันนี้เลยแล้วก็ ราคาดีด้วยคันนี้นะฮะมาดูราคากันคันนี้นะราคาอยู่ที่ 439,000 บาท นะราคานี้ 439,000 นะครับแล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์นะเราให้ฟรีดาวน์เลยไม่ต้องใช้เงินนะออกรถไม่ต้องใช้เงินได้รถเตรียมตัวไปขับช่วงปีใหม่นี้เลยนะแล้วก็ผ่อนเริ่มต้น 7,300 บาทเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้น 7,300 นะใครที่ คันนี้นะออกได้ทุกอาชีพแล้วก็ใครที่เป็น พนักงานประจำนะพนักงาน รัฐวิสาหกิจข้าราชการเนี่ยนะครับใครที่มีเงินประจำเนี่ยก็ คันนี้ครับเงินเดือน 15,000 เนี่ยออกได้ นะแล้วก็อาชีพอื่นๆก็ออกได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะพ่อค้าแม่ขายอาชีพรับเหมานะครับพวกนี้ออกได้หมดนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันครับนะใครสนใจอยากออกคันนี้แล้วก็ตอนนี้ครับผมมีโปรโมชั่นนะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 ให้ด้วยมี ออกรถวันนี้นะผ่อนอีกทีปีหน้าแล้วก็มี ประกันนะประกันเครื่องเกียร์นะครับ 10,000 กิโลหรือ 1 ปี นะแล้วก็มีดอกเบี้ย 0% 6 เดือนด้วยนะเดี๋ยวใครมาออกรถกับผมนะโปรโมชั่นอะไรที่พี่ได้ผมจัดให้หมดนะพี่ไม่ต้องห่วงผมจัดให้พี่เต็มที่เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้โปรโมชั่นดีๆมาหาผมไม่กักครับให้ลูกค้าเต็มที่เลยอะไรที่เป็นผลประโยชน์ลูกค้าผมรักษาให้แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูกันรถคันนี้เป็น รถที่เราบอกเลยว่าเป็นรถคัดสวยคัดเกรด A ของเรานะแล้วก็คันนี้ผมรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ตัวถังตัวรถเราไม่เคยตัดต่อเครื่องยนต์ไม่เคยเปลี่ยน สีไม่เคยกลับเล่มทะเบียนเรายังอยู่ครบๆพี่เช็คประวัติได้นะแล้วคันนี้รถหน่วยงานนะปลดระวางคันนี้มีการเข้าศูนย์เช็คตลอด อะไรชิ้นไหนถึงเวลาเปลี่ยนนะพวกนี้หน่วยงานพวกนี้เขาไม่กักแล้วครับเขาเปลี่ยนเลย นะเพราะว่าป้องกันปัญหามันจุกจิกตามมาทีหลังนะเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รถที่สภาพสวยสภาพดีกลับไป นะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้รายละเอียดยังไงแล้วก็ใครชมคลิปนี้อยู่นะผมกราบวิงวอนกราบเรียนนะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะใครกดแล้วนะครับผมขออวยพรให้เลยนะขอให้โชคดีมีเงินใช้เยอะๆนะทำอะไรก็ขอให้ดีการงานจะรุ่งเรืองนะครับอ่ะช่วยกันกดเลยนะครับนะกดเลยนะฮะอย่าลืมอ่ะมาดูกันนะครับในส่วนของด้านหน้านะ ตัวกระจังหน้าคันนี้มีการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะ ยกโฉมนะทำให้หน้าเรียวขึ้นแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะแล้วก็ในส่วนของตัว ตาไฟนะครับคันนี้ก็จะเป็นไฟ multi-reflector นะมีคันนี้จะได้ตัวไฟ daytime มาด้วยนี่ไฟ daytime อยู่ตรงนี้ ตอนกลางวันเนี่ยเวลาวิ่งมันก็จะเปิดมันก็จะติดนะสวยงามนะดูหรูหรานะครับอ่ะ ด้านข้างนะครับดูสันนะสันเหลี่ยมของรถนะครับจะเห็นว่าสันเนี่ยนะเป็นแนวเส้นตรงนะคมชัดเลยนะครับนะแนวเดียวกับเป็นเส้นเดียวกันนะ ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าพี่ไปดูรถนะพี่ไปดูเลยถ้าเป็นเส้นสันอย่างนี้นะครับแสดงว่ารถคันนี้ด้านข้างไม่โดนอัดมานะแต่เดี๋ยวผมพาไปดูให้ดูองค์ประกอบให้ครบเลยว่ามันไม่โดนอัดจริงไหม อ่ะมาดูในส่วนของตัวล้อแม็กบ้างแม็กคันนี้นะเป็นแม็กขอบ 18 จากโรงงานนะครับแม็กขอบ 18 จากโรงงานนะรมดำปัดเงานะของแท้เลยเฮ้ยขอโทษแม็กขอบ 16 นะพูดผิดผมให้ข้อมูลผิดเมื่อกี้โทษที นะพูดไปก็หลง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 ลืมลืมนะแม็กขอบ 16 นะครับรมดำปัดเงานะแล้วก็นี่ ยางนะครับปี 2022 22 ยางปีเดียวเองนะดอกยางดูสินะครับยังอยู่ขนยางก็ยังอยู่เลยนะฮะเนี่ยขนยางอยู่กันปกติเลย อ่ะ นะครับเดี๋ยวไปดูซุ้มล้อด้านในลืมเปิดไฟอีกละนะเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่ง อ่ะกลับมาเปิดไฟละ โอเคนะฮะเห็นไหมครับภายในรถคันนี้ผมบอกกันนะเป็นรถยังไม่เก็บงานรถเข้าใหม่นะครับนะยังไม่เก็บงานนะแต่ข้อดีการให้ดูรถไม่เก็บงานเนี่ยนะครับก็ ลูกค้าจะได้เห็นรถสภาพเดิมๆเลยว่าเป็นมายังไงมันโดนอะไรมาบ้างนะครับของเดิมเนี่ยนะครับมันสวยไหมมันดีไหม นะจะได้สบายใจกันนะปกติที่อื่นไม่เอามาโชว์แต่ที่นี่โชว์ครับผมให้ดูเลย นะไม่อายครับเพราะเรามั่นใจว่ารถเราของเราดี นะข้างในนะครับรอยตัดต่อรอยอะไรไม่มีนะอันนี้ซีลนะเดิมๆจากโรงงานนะครับของเดิมของแท้นะจากโรงงานนะครับนะไม่ได้ว่าเราทำใหม่ นะครับอันนี้ซุ้มล้อเดิมๆแล้วก็กระจกข้างครับมีไฟเลี้ยวให้ตัวนี้ ในส่วนของตัวประตูมือจับรุ่นนี้นะเป็นคิ้ว โครเมียมให้เรียบร้อยสวยงามนะหรูหรานะครับคันนี้แล้วก็นี่ประตูรีโมทเข้ารถนะจะเป็นอย่างนี้ผมให้2ดอกนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับจุดเด่นก็คือมันเป็นระบบ Smart Entry นะลูกค้าเนี่ย เวลาจะล็อกรถนะครับเลื่อนตรงนี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวให้ดู นะครับตรงนี้ รถคันนี้ครับนะ เนี่ยมันล็อกแล้วตรงนี้นะครับเวลาปลดล็อกปุ๊บเราก็มือคล้องเลยครับ ประตูมันก็จะกางออกแบบนี้ นะแล้วก็คันนี้ครับนะหน้าต่างเดี๋ยวดูกันว่าของแท้ไหม กระจกหน้าต่างเป็นของแท้ของเดิมนะคันนี้ติดฟิล์มให้เราด้วยฟิล์ม 3M ทั้งหมดรอบคันเลย นะครับเดี๋ยวกระจกผมจะให้ดูทุกบานว่าของแท้ไหมนะครับ คันนี้นะครับตัวหน้าต่างนะครับเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับจุดนี้ มาดูนะครับลำโพงนะครับได้ทั้งหมด6ดอกได้ tweeter 2ดอกดอกใหญ่อีก4นะครับรวมเป็น6แล้วก็ในส่วนของตัวซอกข้างนะครับข้างประตูก็จะมีในส่วนของตัว พวกหัวน็อตดูหัวน็อตกันดูซอกกันนะเดิมๆนะเดิมๆไม่แกะไม่ไข นี่ดูตรงนี้ก็ได้นะครับมองเห็นกันไหมเอ่ยนี่ไม่แกะไม่ไขเนาะโอเค เดี๋ยวเราดูด้านในต่อ นะครับ ตัวประตูนะ ตัวสติ๊กเกอร์ตัวนี้ยังไม่แกะเลยนะครับนะกลัวเป็นรอยนะเจ้าของเดิม นี่นะครับเม็ดอาร์คอยู่เดิมๆครบๆนะเม็ดอาร์คนะอยู่เดิมๆครบๆครับนะไม่มีการ ไล่หรือทำสีใหม่เก็บงานใหม่นะตัวขอบยางประตูนะตัวซีลนะผมให้ดูกดนะจิกติดนะซิลิโคนตรงนี้นะจิกติดนะครับ สีขาวไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่า นะฮะ นี่จิกติด นะครับถ้าตัวนี้นะครับของไม่เคยทำสีเดิมๆมันจะนิ่มมันจิกแล้วมันจะติดแล้วสักพักมันจะเด้งออก นะอันนี้ใครไปดูรถไปดูเองนะดูตามนี้เลยตามที่ผมแนะนำมาดูในส่วนของตัว แถวหลังคาบ้างนะอันนี้เป็นสันกระดูกงูนะเราดึงออกมาเราจะดูเรื่องของการว่าตรงนี้มันมีเก็บงานสีไหมพวกเม็ดอาร์คพวกนี้ครับอยู่เดิมๆชัดๆจากโรงงานเลยซึ่งตรงนี้เราจะเช็คว่ารถคันนี้ตีลังกามาไหมนะถ้าพลิกคว่ำมาเนี่ยปุ๊บ ในส่วนของตัวหลังคาเนี่ยจะต้องเก็บสีเก็บงานใหม่พวกนี้มันก็จะหายไปเขาจะไล่เขาจะปิดหมดเขาจะไม่มาแกะสลักให้เราเห็นอย่างนี้ นะแต่อันนี้คือของเดิม นะลูกค้าก็มั่นใจได้ครับรถคันนี้ของเดิมแน่นอนนะฝั่งนี้เดี๋ยวยังไงไปดูจุดอื่นให้ครบเลย ดูเนี่ยหัวน็อต เดิมๆนะไม่แกะไม่ขยับ นะหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับสติ๊กเกอร์ตัวนี้เดิมๆของโรงงาน อันนี้ไม่ใช่อันนี้นะครับ นี่อันนี้สติ๊กเกอร์ของเดิมของโรงงาน นะก็บ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นไง นะฝั่งนี้ผมบอกเลยว่าฝั่งนี้ไม่โดนอัดมาแน่นอน นะเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกัน คันนี้นะผมบอกแล้วว่ารถเก็บงานยังไม่เสร็จรถอยู่ในช่วงของการเก็บงานแต่เรามาถ่ายให้ดูก่อน นะ นี่รถคันนี้นะครับรถยังเก็บงานอยู่นะยังไม่เสร็จนะเบาะเนี่ยเราเอาไปเก็บงานอยู่เก็บรายละเอียดนะทำความสะอาดให้นะถอดออกไป แล้วก็ <coughs> มาดูฝั่งนี้บ้าง คันนี้แอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบรถซูเปอร์คาร์นะครับแล้วก็มีปุ่ม push start ให้ มีตัวกระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองบานเลยแล้วก็ ที่เก็บของกระจุกกระจิกน่ารักนะฮะตะมุตะมิดูด้านล่างต่ออันนี้นะปุ่มเปิดกระโปรงหน้า เราดูแป้นเบรกแป้นเกียร์นะครับไอ้แป้นเบรกแป้นคันเร่งเนาะจะเห็นว่ามันไม่ช้ำ นะสภาพยังสวยอยู่แล้วก็ตัวก้านมันนะครับนะไม่มีสนิมไม่มีอะไรขึ้น นะก็บ่งบอกว่ารถคันนี้ก็เจ้าของเดิมก็ใช้งานทนุถนอมนะไม่ได้แบบรุนแรงอะไรกับมัน มาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยพวงมาลัยรถคันนี้เป็นพวงมาลัย3ก้าน multifunction มีปรับลดเพิ่มลดเครื่องเสียงตรงนี้นะปรับเพิ่มลดเครื่องเสียงได้ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวเลขไมล์ เนี่ยเลขไมล์เนาะ เลขไมล์198,000 198,000 กิโล อย่างที่บอกครับบางคนเห็นตัวเลขเนี่ยจะตกใจนะแต่ว่าลองเช็คดูนะลองคิดดูลูกค้ารถคันนี้นะเป็นรถของหน่วยงาน อย่างที่ผมบอกแล้วว่ารถหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีการเข้าศูนย์เข้าอะไรเช็คระยะตามปกติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวไอ้ลูกค้าห่วงว่ารถคันนี้จะอะไรอะไรจะไม่เปลี่ยนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับปกติพวกนี้เวลาเข้าศูนย์เขาก็จะเปลี่ยนตามระยะทางเขาเลยนะเขาจะไม่เก็บไว้มันให้จุกจิกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนข้อดีคือรถคันนี้นะครับมันก็ไม่เหมือนพวกรถบ้านนะบางทีบางคนเนี่ยรถบ้านเนี่ยเจ้าของกลัวจะเสียตังอะไรเยอะบางทีเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะเดี๋ยวมาเนี่ยใครอยากดูเล่มทะเบียนผมให้ตรวจสอบได้นะเดี๋ยวผมส่งให้ดูได้เนาะ โอเคนะครับวิทยุอันนี้ของเดิมจากโรงงานเลยมีนาฬิกามีช่องแอร์นะครับ นะแล้วก็ ปุ่มป้องกันการลื่นไถลนะครับ แอร์เป็นแบบมือหมุนนะก็ตัวนี้เดิมๆนะซึ่งอย่างเงี้ยนะครับใครชอบอารมณ์แบบไม่เยอะไม่ยุ่งยากนะ ผมบอกเอาติดหน้าใช้นะแอร์เนี่ยปรับง่าย นะครับ นะ เขาถามว่าแอร์ดิจิตอลเนี่ยมันต้องไอ้นี่ไหมมันต้องใช้มือสัมผัสไหมมันก็ใช้เหมือนกันครับอันนี้ก็ต้องใช้มือสัมผัสมันไม่ต่างกันเลย นะครับนะไม่อยากสัมผัสก็เปิดค้างไว้นะแล้วก็ตัวนี้ครับตัวที่เสียบตัวที่จุดบุหรี่เนาะแปลงเป็นอะแดปเตอร์ได้พวก USB ได้ คันนี้มี USB นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีนี่อยู่ตรงนี้ นะครับเล่น CD ได้ USB MP3 ได้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันได7 speed นะแล้วก็มี ปุ่มบวกลบตรงนี้ให้นะมี shift บวกลบให้แล้วก็ที่เก็บแก้วน้ำอยู่แล้วนะตัว เบรกมือนะครับแล้วก็นะที่เก็บในส่วนของตัว ของกระจุกกระจิกนะเป็นถาด2ชั้นตรงนี้ นะครับ เบาะหนังให้ดู เบาะหนังนี่ยังไม่เก็บงานนะครับเก็บงานจะสวยกว่านี้อันนี้ให้ดูก่อน แล้วก็ ในส่วนของตัวกระเป๋าไอ้เก๊ะหน้ารถก็จะมีพวกคู่มือต่างๆให้เรียบร้อยเลยตามนี้ นะดูด้านบนบ้างเพดาน นะครับตรงนี้นะครับมีไฟให้เรียบร้อยแล้วนะ มีไฟให้มีที่ ม่านบังแดดให้มีกระจกนะมองหน้าให้ตรงนี้เหมือนกันฝั่งซ้ายขวาเหมือนกันนะ ตรงกลางนะครับก็จะมีตัวนะโคมไฟให้นะครับ นะโอเคเดี๋ยวให้ผมออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ ดูพื้นนะครับดูพื้นรถก่อนนะครับจะเห็นว่าเนี่ย สะอาดเรียบร้อยครับไม่มีอะไรนะแล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนเพดานนะครับก็ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดี นะครับพอรวมๆแล้วดูสะอาดนะดูเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ไฟมีไฟตรงกลางด้วย อ่ะเราไปดูต่อนะครับ ดูหลังคารถบ้าง หลังคารถ ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีนะครับคันนี้ กระจกนะกระจกประตูฝั่งนี้ก็ เดิมๆนะเดิมแท้จากโรงงานเลย ดูนะครับ ประตูฝั่งด้านนี้ ไล่ประตูก่อนนะครับสติ๊กเกอร์นะยังอยู่ เดิมแท้นะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ นะไล่มา พวกตัวเดี๋ยวไล่จากด้านบนลงมานะตะเข็บ จิกติด จิกติด จิกติดนะจิกติด นะ จิก ติด จิกติดนะครับโอเคแล้วก็เนี่ยฮะตัวของเม็ดอาร์คนะยังอยู่กัน มาดูตัวรอยพวกหัวน็อตบ้าง หัวน็อต คันนี้ เป็นยังไง หัวน็อตก็เดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีขยับ โอเคเรามาดูในส่วนของตัว กระดูกงูบ้างนะ ตัวรอยเม็ดอาร์คนะเดิมๆนะครับนะยังอยู่เดิมๆเลย นะกลมๆชัดๆคมๆคมชัดลึกนะครับอยู่ตรงนี้แหละนะครับโอเค เรามาดูซุ้มล้อกันตรงนี้ซุ้มล้อก็ นี่ครับนะฝั่งนี้นะครับค่อนข้างสะอาดเลยนะครับนะไม่มีอะไรเลย นะไม่มีรอยตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะดูล้อแม็กก็ดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดนะครับเรียบร้อยดีโอเค เรามาดูด้านท้ายกันต่อ ไฟคันนี้ได้ไฟเป็น LED นะตัว คิ้วคันรุ่นนี้ปรับโฉมใหม่นะคิ้วจะเล็กลงนะครับ แล้วก็รอยไฟทับทิมด้านท้ายนะครับก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าไฟเดิมไหมดูกระจกก่อนข้างบนกระจกเดิมนะครับนะกระจกด้านหลังรถนะตัวไล่ฝ้าอยู่กันครบ นะกระจกเดิมๆนะครับโอเคดูด้าน มีไฟดวงที่3เนี่ยน่าลืมให้ดูตรงนี้ปกติไม่เคยเบรกให้ดูเนี่ยมองเห็นนะครับ นะเวลาเบรกก็จะติด อ่ะดูด้านในก่อน นะรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ก็เปิดกระโปรงท้ายเปิดจากด้านหลังก็ได้หรือจะเปิดจากคนขับก็ได้มี2จุด ตัวหัวน็อตเดิมแท้นะครับ เดิมแท้ไม่มีขยับไม่ไข นะตัวพวกคานยกนะฮะแขนยกเนี่ยของตัวฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆนะเดี๋ยวดูในส่วนของตัว นะจิกติด จิกติดนะฮะตัวซีลนะครับเดิมๆนะสม่ำเสมอกันเลย นะรูกลมๆพวกนี้นะครับก็เป็นรูสม่ำเสมอกันกลมๆนะเสมอกันทั้งหมด นะดูไฟครับไฟเป็นของไทยโคอีโตะนี่ของแท้ นะครับ ตัว นะครับหัวน็อตนะเดิมๆนะแขนยกนะครับก็เป็นของเดิมของแท้เดี๋ยวดูโค้ดด้านล่างมีโค้ดนะมีนะครับฝั่งนี้310 310อยู่นี่ ด้านล่างนะครับนะภายใต้ห้องเก็บสัมภาระเรียบร้อยดีสะอาดสะอ้านไม่มีอะไรนะ เรียบร้อยพวกรอยซีลนะครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะเห็นใช่ไหมครับนะอยู่กันเดิมๆเลย แล้วก็นี่ในส่วนของตัว ที่เก็บ ล้ออะไหล่นะล้ออะไหล่มีให้นะครับมีแม่แรงมีอุปกรณ์นะพวกถุงเครื่องมือต่างๆรอยซีลทางมะพร้าวอยู่กันเดิมๆนะครับตรงนี้ด้วยเช่นกันนะ โอเค สวยๆรถคันนี้ดูแลสวย 95 แน่ๆอ่ะดูด้านล่างต่อนะครับ อ่ะท้ายด้านท้ายนะครับอันนี้เลอะหน่อยนะนิดนึงยังไม่ได้เก็บงานเราหมดนะแล้วก็ ข้างล่างครับก็ดูเรียบร้อยดีครับนะไม่ค่อยมีอะไรนะ พวกคานเคินเนี่ยดูแล้วไม่มีสนิมนะแข็งแรงดีดูดีไฟท้ายไทโคอิโตะฝั่งนี้ นะไทโคอิโตะของแท้ครับนะไฟเดิมนะดูตัวนี้บ้าง นะไฟเดิมนะครับไทโคอิโตะนะเห็นชัดๆเลยนะครับแล้วก็ ดูซุ้มล้อฝั่งนี้ครับ ซุ้มล้อสะอาดสะอ้านนะไม่มีรอยตัดต่อนะครับใดๆนะฮะแม็กขอบ 16 ของเดิมดิสเบรกครบทั้ง4ล้อนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ดูประตูฝั่งนี้บ้างนะผมให้ดูก่อนกระจกของเดิม นี่กระจกของเดิมแน่นอนนะครับโตโยต้าแล้วก็ สติ๊กเกอร์กันเด็กตกอยู่กันเหมือนเดิมแล้วก็ กันเด็กเปิดไม่ใช่เด็กตกนะแล้วก็ตัวนี้ครับตัวรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ นะด้านล่างก็เหมือนกันรอยเม็ดอาร์คก็อยู่นี่รอยเม็ดอาร์คก็อยู่ นะเดี๋ยวดูตัวตะเข็บข้างนะตัวรอยพวกไอซิลิโคน เห็นไหมจิกติดเห็นไหมลูกค้าจิกติดนะ พี่ๆจิกติดนะครับก็ ประตูเนี้ยผมว่าของเดิมเดี๋ยวดูตัวซอกก่อนว่า ตัวพวกรอยน็อตก่อน หัวน็อตครับไม่ขยับนะครับเหมือนเดิมนะเดิมๆเลย ไม่ไขไม่ขยับเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งจะได้ยืนยันชัดเจนอ่ะทีนี้เดี๋ยวดูตัว พวก เม็ดอาร์คก่อนตรงบริเวณหลังคาเนาะเนี่ยครับเม็ดอาร์คเดิมๆครับของแท้ของเดิมจากโรงงาน นะไม่มีการไลท์ไม่มีการทำสีใหม่มองเห็นไหมครับ สีมันขาวจะมองยากนิดนึงผมพยายามซูมให้ดูใกล้ๆเนาะโอเค ครับเหมือนเดิมครับไม่มีการแก้ไขอะไรนะหลังคาดูมา3ด้านอย่างเงี้ยประสบการณ์บอกให้รู้เลยรถคันนี้เดิมๆแน่ๆนะ อ่ะประตูฝั่งนี้บ้างนะนี่ครับโตโยต้า นะครับโตโยต้าตรงนี้อ่ะทีนี้ต่อ มาดูประตูก่อน เม็ดอาร์คอยู่ นี่เปิดมาก็เห็นเลยเม็ดอาร์คนะครับ นะเม็ดอาร์คอยู่นี่ นี่ครับ นะฝั่งนี้อยู่นี่ครับ นะ นี่ครับนี่เม็ดอาร์คอยู่เดิมๆเลยครับผม ตัวตะเข็บข้างนะเห็นไหมจิกติด จิกติด นี่ไล่กันดูเลย นะ ไล่มาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ จิกติด เนี่ยจิกติด นะโอเคเดิมสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะนะ กลัวเก่าไม่กลัวเป็นรอยสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะกลัวเก่ากลัวเป็นรอยแล้วก็มาดูซอกฝั่งนี้บ้างนะ ตัวเนี่ยหัวน็อตไม่ขยับไม่ไข นี่ฝั่งนี้จะเห็นชัดไม่ไขไม่ขยับโอเคนะสติ๊กเกอร์ plate นะ ตัวแผ่น plate ก็เดือนผลิตเดือน July ปี 18 ของเดิมครับตัวนี้สติ๊กเกอร์ นะสติ๊กเกอร์คำเตือนมี ดูซอกฝั่งนี้บ้าง นะรีวิวให้ผมไม่เห็นชัดๆเลยนะเนี่ยแหละครับลูกค้าซื้อรถให้เอาให้สบายใจครับนะ รับประกันเลยครับว่ารถนะที่ดูกับผมนะที่ซื้อกับผมนะผมคัดให้อย่างดี มีปัญหาตรงไหนบอกกันตรงๆ จะไม่อ้อมค้อมนะลูกค้าก็จะเห็นเลยว่าคันนี้ โดนไม่โดนมานะอยากได้เกรด A บอกได้หมดครับ อยากได้แบบไหนผมจัดให้เนาะโอเคเนี่ยครับ นะตัวเม็ดอาร์คเดิมๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจเลยมาซื้อรถกับผมนะ ผมดูแลให้ตั้งแต่นั่นแหละ ปรึกษาเรื่องไฟน้องไฟนั้นได้หมดเลยครับนะไม่ซื้อกับผมผมยังไม่ว่าเลยนะครับแต่ว่าถ้าดูคลิปผมนะ ก็ให้ผมดูแลเถอะนะครับผมจะดูแลให้เรื่องให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์การออกรถ นะครับการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับนะออกรถยังไงนะดูรถยังไงรถคันนี้ดีไหมสวยเดิมไม่เดิมนะถามผมเล้งได้นะ มาที่เพชรยนต์ก็ถามหาผมได้เลยเล้งนะนัดเล้งได้เลยครับ นะถ้าจะเข้ามานะครับถ้านัดผมได้จะดีบางทีผมออกไปธุระผมจะได้อยู่ผมอยากดูแล take care นะไหนๆก็ดูคลิปผมละนะครับผมก็อยากดูแลอยาก take care พี่แหละอยากให้มาครับ นะบางทีเราได้คุยกันได้รู้จักกันนะได้พูดคุยกันได้ปรึกษาหารือนะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำครับ นะออกรถได้ไม่ได้คุยมาก่อนก็ได้ครับนะทักมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี่แหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระจกหน้ากันเมื่อกี้ลืมให้ดูเนาะผมจะให้ดูว่าของเดิมของแท้ไหมเดี๋ยวซุ้มหน้าก็ยังไม่ดูเลย นะมัวแต่โมอยู่นะนี่ครับกระจกของเดิมครับโตโยต้านะครับโอเคเรามาดูซุ้มหน้ากันก่อนที่ จะไปจบที่ตัวกระโปรงรถดูห้องเครื่องเนี่ยครับเนี่ย รอยซีลรอยที่เห็นนี่คือรอยซีลนะครับลูกค้า เป็นรอยซีลทางมะพร้าวนะเป็นเดิมๆของโรงงานคันนี้เรายังไม่เก็บสียังไม่เก็บรายละเอียดนะลูกค้าอย่างที่บอกรถเพิ่งเข้าเอง นะครับ นี่ฮะก็ ตัวล้อก็เดิมๆเลยมีดิสเบรกให้ครบให้สีล้อเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันด้านหน้านะครับ ปรึกษาการออกรถได้ครับก็โทรมาคุยกันตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละครับนะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับนะได้ช่วยเหลือคนก็ดีครับ รถราคาไม่ถูกนะหลายตังค์หลายเป็นหลักแสนหลักล้านนะบางคันเป็นหลักล้านเลยบางรุ่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทุกคนซื้อรถไปก็อยากได้ของดีนะเนี่ยครับหัวน็อตไม่ขยับเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อรถเราก็จะได้ของดีๆนะครับตัวปั๊มโตโยต้ายังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมก็จะให้คำแนะนำแล้วครับนะก็ให้ลูกค้า ถือว่าเราได้ช่วยเหลือลูกค้าไปนะครับนะอย่างน้อยๆก็ ลูกค้าก็ได้ของดีเนาะลูกค้ามีความสุขเราผมก็ได้บุญได้กุศลนะครับ นี่ครับเนี่ยหัวตัวไอซีลไอตัวไอตะเข็บนะครับ นะซิลิโคนตัวนี้จิกแล้วติดนะ ติดกดปล่อยนะครับเนี่ย นะจิกติดนะครับเนี่ยของเดิมครับลูกค้าไม่ได้ทำอะไรมาตัวนี้นะดูพวกรูกลมๆเนี่ยครับมันเสมอกันหมดเลยเห็นไหมฮะ นะผมไปช้าๆนะพี่จะได้ดูกันชัดๆเลย ถือว่าให้ความรู้คนเวลาเราไปซื้อรถเนี่ยจะได้ไม่โดนเขาหลอกนะครับนะดูยังไงก็ดูอย่างที่ผมดูเนี่ยนะ ค่อยๆดูครับไม่ต้องรีบครับลูกค้า นะเราก็ดูเลยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยไอตัวนี้เป็นยางกันห้องเครื่องนะก็ปกติครับ สติกเกอร์เดิมแท้จากโรงงานนะมอก.ข้อควรระวังนะครับของเดิมของแท้ นะครับไล่ไปพวกเราเวลาดูตะเข็บเราก็ไล่ไปครับลองจิก ทดสอบหลายๆจุดก็ได้ จุดไหนถ้ามันกดแข็งเนี่ยแสดงจุดนั้นมีทำสีมา แล้วก็มันจะสะดุดมันจะไม่เสมอเพื่อนเราก็ดูอย่างเงี้ยหัวน็อตนะครับไม่ขยับนะไม่ขยับไม่ไข ไม่แกะนะเห็นเม็ดอาร์คไหมครับนะอยู่นั่นนะหัวมุมนะมือผมแยงเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าติดถือโทรศัพท์อยู่ นะก็เนี่ยมันยังอยู่กันเดิมๆเลย เนี่ยรถที่ยังไม่เก็บงานก็จะประมาณนี้สภาพมันอาจจะไม่ได้สวยเท่ารถที่เก็บความสะอาดเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วถ้าเขาเก็บปรับสภาพเรียบร้อยแล้วรถเนี่ย เวลาพี่มาซื้อพี่ไม่ได้รถสภาพนี้ไปนะมันสวยกว่านี้เลยน้องๆป้ายแดงเลยพี่ นะครับนะพวกตัวเบ้าโช้คนะพวกเม็ดอาร์คต่างๆอยู่กันครบเนี่ยตัวพวกรอย mark QC อยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดูพร้อมไปเลยนะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะเช็คคานรถ นะไฟไทโคอิโตะของแท้ นี่ไฟเดิมแท้ๆนะให้ดูชัดๆเลย นะพี่ๆเห็นเนาะเนี่ยผมไปช้าๆนะเอาให้ดูกันชัดๆบางคนไปดูคลิปคนอื่นอาจจะเร็วๆไป 3L โค้ดยังอยู่ นะครับ นะตัวคานหน้าเนาะ เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เม็ดอาร์คอยู่ นะพี่นะเม็ดอาร์คอยู่เนาะ นี่ตัวหน้าเนี่ยตัวนี้พี่เช็คเลย ปกติถ้ารถคันนี้ถ้าโดนอัดหน้ามาตัวนี้มันจะถูกไขก่อนเพราะว่าเขาต้องตีตัวนี้ออกมา มีการยึดมีการยืดมีการทุบดัดแปลงตัวนี้ให้มันตรงใหม่อ่ะตัวนี้ก็จะมีรอยไขแต่คันนี้ไม่โดนมาด้านหน้า นะครับตัวนี้ เนี่ยกลมๆแต่ถึงโดนก็ถือเป็นเรื่องปกติครับพี่ตัวนี้เพราะมันเป็นชิ้นเล็กๆมันไม่ได้รถเนี่ยปกติผมบอกเลยรถทุกรถเนี่ยหายากมากรถไหนไม่เฉี่ยวไม่ชนเลย นิดๆหน่อยๆนะครับพอให้รำคาญใจนิดๆนะเจ้าของต้องมีนะได้เก็บสีเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องปกติเลยรถคันนี้ก็ต้องมีเก็บสีนะเป็นพวกขนแมวขนอะไรนิดหน่อยๆนะครับปีหนึ่งก็มาเก็บกันครั้งหนึ่งเวลาประกันจะหมด เนาะแล้วเราก็เปลี่ยนประกันเจ้าใหม่ถูกไหมพี่ นะอันนี้นะ 3R นะโค้ดก็ยังอยู่นี่ตรงนี้ก็มี3นะซึ่งอันนี้จะเป็นโค้ดที่มากับรถรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ไปดูรถพี่ดูตามที่ผมบอกได้เลยนะครับอ่ะมาดูนะตัว ABS นะเนี่ยเห็นไหมเห็น mark ไหม mark สียังอยู่เลยนะแล้วก็จุด mark ต่างๆพี่ดูนะเนี่ยจุด mark เนี่ยเขาเช็คนะครับยังอยู่ไหม นะครับพวกนี้นะดูได้พี่ไปดูเองพี่ก็ดูประมาณผมเนี่ยแหละนะอันนี้ผมวิธีการดูง่ายๆแต่ถ้าดูให้ลึก นั่นหมายความว่ามันมีรายละเอียดเยอะๆกว่านี้แต่ว่ารถของเพชรยนต์เราก็จะเช็คให้ นะครับเช็คให้เลยแบบว่าทุกจุดเลยว่ามันเรียบร้อยมันอะไรไหมนะครับอย่างที่บอกครับเรารับประกันเรื่องของรถไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำนะครับนะ รถไม่อุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไม่ตัดต่อตัวถังไม่เปลี่ยนเครื่องยนต์ นะไม่กลับสีเล่มทะเบียนอยู่ครบๆนะลูกค้าตรวจสอบประวัติของรถได้นะห้องเครื่องเมื่อกี้ผมวนให้ดูรอบนึงแล้วดูอีกรอบเนาะเห็นไหมครับสะอาด นะไม่มีไม่ช้ำไม่มีรอยน้ำมันอะไรเยิ้มเลยนะครับสะอาดสะอาดสะอาดสะอ้านนะครับนะเจ้าของดูแลดีนะครับ อ่ะไฟเมื่อกี้ไคโคอิโตะนะฝั่งนี้ผมดูแล้วเดี๋ยวเช็คฝั่งนี้ให้พี่ดูกันกับผมชัดๆเลย นะว่าเดิมๆไหม นี่ครับไทโคอิโตะ นะครับ โอเคเห็นชัดเนาะพี่เนาะนี่ไทโคอิโตะอ่ะโอเค นะ โอเคนะครับรถคันนี้ก็ผมพารีวิวมาถึงจุดนี้แล้วนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวกว่านี้นะครับนะเอาแค่นี้พอเดี๋ยวพี่จะเบื่อกันเบื่อผมนะใครดูคลิปผมแล้วนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับนะเดี๋ยวผมจะมีรถคันใหม่ๆมาให้พี่ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้เอาทะเบียนนี้ก่อนคันไหนน่าสนใจผมจะเอามารีวิวผมยังมีอีกเยอะสต็อกรถที่เพชรยนต์นะเพชรยนต์เรามี2จุดนะพี่นะมีตรงฝั่งตรงข้ามกันเป็นหน้าซอย เสรีไทย95ถ้ามาหาผมต้องมาสำนักงานใหญ่อยู่ซอย68แยกที่1นะซอยหมู่บ้านพนาสนนะครับพนาสนแกรนวิวนะครับซอยนี้ลงสะพานข้ามแยกมินบุรีมาเข้าเสรีไทยนะพี่ชิดซ้ายเลยนะครับก็จะเจอหมู่บ้านพนาสนเข้ามาตรงนั้นแหละนะครับเข้ามาตรงซอยพนาสนข้ามสะพานมาปุ๊บนะเลี้ยวซ้ายเลยครับซอยและแยกแรกนะพี่นะมีป้ายบอกว่ามาเพชรยนต์มาถึงปุ๊บถามหาผมเล้งเพชรยนต์อยู่ไหนนะครับถ้าเป็นไปได้รบกวนพี่โทรนัดผมก็ดีครับผมจะได้อยู่ standby แล้วช่วยดูแลพี่ดูความสะดวกพี่ไม่ต้องห่วงครับมาหาผมนะไม่ซื้อผมไม่ว่าหรอกพี่มาเหอะ นะครับมาดูรถก่อนก็ได้เอาให้ถูกใจพี่อะพี่ค่อยซื้อแต่ผมก็จะพาพี่ดูอย่างเงี้ยมาดูหาผมจริงๆก็จะพาดูละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยแหละพี่ นะเดี๋ยวที่เหลือพี่ตัดสินใจเองพี่อยากซื้อไม่ซื้อนะครับผมมีอีกหลายคัน เดี๋ยวอยากดูรถคันไหนพี่ใครท่านใดนะดูรถนี้อยู่นะพี่นะพี่ต้องการใช้รถด่วน พี่ ทักหาผมเลยตามเบอร์ที่คุณอยู่นี่แหละบอกว่าเนี่ยเอ้ยคุณเล้ง มีรถราคาถูกกว่านี้ไหม มีสเปคสูงกว่านี้ไหมทักมาครับเดี๋ยวผมหาคันอื่นให้เนาะมีอีกหลายคันยังไม่รีวิวนะครับเนาะทำไม่ทันครับพี่อ่ะโอเคผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนทักมาคุยกันนะมีปัญหาสงสัยตรงไหนเรื่องออกรถเรื่องเอกสารอะไรไม่เป็นไรทุกอาชีพผมดันให้ได้นะโอเคครับวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ชมจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ